ตลาดปลาบ้านวังเป็ด ปลานาแดดเดียว ปลาร้าปลาสด ตลาดปลาบ้านวังเป็ด ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก
สักพักรถก็เงียบแล้วถนนเนี่ยก็เงียบ
หนังกบถุงละ20ใช่ไหม
25 บาท
25หนังกบ25นะครับปลาย่างนี่ แพ็คที่รัดยางนี่คือ100ใช่ไหม
อันนี้100อันนี้50
อ๋ออันนี้50อันนี้50อันโน้น100ครับ
จ้ะ
อันโน้นจะ ใหญ่หน่อย
เป็นไซส์ใหญ่
อันนี้คือ50อ๋อมีตัวคือตัวมันใหญ่ตัวมันเล็กด้วย ครับ ครับนี่ก็เป็น ลงสะพานวังเป็ด เป็นตลาดปลาร้าปลาสดราคาเป็นกันเอง รสชาติอร่อย ครับในร้านปลาเค็ม น้ำฝนน้ำปลาร้าปลาน้ำฝนปลาน้ำ ปลาเค็ม180ครับนี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งตลาดปลาวังเป็ด
จ้าตลาด
หน้ามหาลัย
หน้ามหาลัยเนี่ยมหาลัย
ชื่อ มหาลัยอะไรนะ
เอ๊ะฝนมหาลัยอะไรนะ มอนเรศวร
มาติดต่อตลาดปลาร้าปลาเกลือ ที่ บ้านวังเป็ด หมู่2ตำบลวารกรรมอำเภอวารกรรมจังหวัดพิษณุโลก
ตลาดชาววังจ้า ตลาดชาววัง
ตลาดชาววัง
ชื่อตลาดชาววัง
อยู่เยื้องๆตรงข้ามกับ วิไล บริหารธุรกิจ วิไลบริหารธุรกิจ ที่วังเป็ดนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมชมและมาดูตลาดช่วงเศรษฐกิจ
เงียบอะพี่
เงียบนะครับ ข
รถไม่ค่อยจอด
ายมากี่ปี
หนูเพิ่งขายได้5 เดือน
5 เดือน
แต่ของพวกพี่เขาขายพวกน้องๆมันขายกันมา
คือเรา
เป็น10 ปี
มาต่อเขา
จ้ะ
มีเจ้าเดิมเขาขายกันอยู่
มาเจ้าเดิมเขาหยุดไปทำนา
อ๋อ เขาก็เลย
หนูก็เลยมาแทนที่เขา
ช่วงเขาหยุดเราก็มา
จ้ะ
ช่วงเจอโควิดรอบสอง ก็เลยแย่หน่อย
หนูขาย นานเลยเนี่ยก็จะได้ไปเอาของคนรถไม่จอดกันแล้ว
ครับ รถไม่มีจอดเลยมีก็น้อยมาก
รถจอดน้อย วันก็ได้กันเล็กๆน้อยๆจ้ะ
ปัญหาเยอะ
เกิดแห้งก็จะราคาแพงกว่า
อันนี้ปลาเกลือกับปลากระดีเป็นปลาวง ครับปลาย่าง นี่นะครับปลาย่าง ปลาย่างปลาเกลือปลาสลิดปลาแดดเดียว ปลาฝอย ครับ แล้วก็มีสินค้า ที่นี่ น้ำจิ้มปรุงรสอาหาร น้ำปลา มีเขียงนะครับ ตลาดปลาบางระกำ ที่บ้านวังเป็ดหน้า วิไล ธุรกิจบัณฑิต ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอยากจะสั่ง ออนไลน์หรือว่า ทางเฟซทางไลน์ ทาง Messenger ครับนี่ครับ ปลาเกลือนี่เป็นหัวปลาเกลือ หัวปลาเกลือกะปิ อันนี้คือกะปิครับ กะปิแล้วนี่ปลา แดดเดียว ครับ ร้านนี้ รับโอน พร้อมเพย์ สั่งได้ครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ 0951160742
คิดถึงอุบล บ้านแฟน ไม่
เจ้านี้ก็จะมี
แม่ตาซ่อนแล
อันนี้
ย่างไป2
เป็น
โลอะลูก
กบ
เอาหัวปลาสดนะ
อันนี้เป็นกบนะครับกบ
ฮอด
หนังกบ
แม่พุ่มดอกบัว
หนังกบแห้งครับหนังกบตากแห้ง
เทียนพรรษา
ถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อ
หนูหาไม่เจอแล้วโทรศัพท์หนูก็ไม่รู้
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้นะครับใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้
บ่าวยโสธร โศกสัน
นี่ครับนี่ปลาย่าง
สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกัน ที่แสนหวั่น
ปลาย่างนี่น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ
พญาแถน
ปลาจีน
บั้งไฟแสน
อันนี้
กับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่
ปลาย่างปลาสร้อยนะครับ
ความหลังบั้งไฟ ยโส ธร แข่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา
อันนี้ไข่เยี่ยวม้า
ท่าเรือและหาดสวนยา
นี่ปลาเจ้า
ล่องเรือลำมูลชมคูนเลือ
อันนี้กะปิครับกะปิ
พาเธอเที่ยวแถมพาแต้มโขงเจียม
พริกแห้ง น้ำพริก แกงส้มแกงเผ็ดนะครับ สนใจอยากจะสั่ง ก็ติดต่อกับแม่ค้าโดยตรงได้เลยครับทางออนไลน์ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้นะครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้ครับปลาร้าหอมมากเลยครับ เป็นปลาร้าอะไรครับเนี่ย
นี่ก็ดีนี่รวม
อันนี้ปลากระดี
นี่ปลาทับทิมอันนี้บด
ปลารวม ครับ สั่งกับแม่ค้าแม่ค้ามี ช่องทางติดต่อไหมครับ
มีเบอร์อย่างเดียวจ้ะ
มีเบอร์อะไรบอก
087
087
จ้ะ572
572
1310
1310ย้ำอีกทีนึงครับ
087
087
572
572
1310
1310
ก็เบอร์ก็มี082
082
394
394
5292
5292อีกเบอร์หนึ่งคือ ย้ำอีกทีหนึ่ง
082
082
394
394
5292
5292 ช่วยกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจซบเซาไปมากแม่ค้าบอกวันๆไม่ค่อยมีรถจอดเลยถ้าท่านสะดวกที่อยากจะให้แม่ค้าส่งทางร้านค้ากันครับ เงียบเลยครับ วันวันหนึ่งไม่ค่อยมีรถ บนถนนสายเอเชียก็น้อยนะครับหายไปประมาณ เกือบเกินครึ่งนะครับค่อนนะฮะบนถนนปกติแล้วรถมันจะเยอะนะครับนี่ถนนสายเอเชีย บ้าน ที่หน้า วิไล บ้านวังเป็ดนะครับหมู่2ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก มาซื้อประจำไหมครับเทื่อนี้
ก็ผ่านมาซื้อประจำเจ้าเจ้าเดียว
ซื้อพระเจ้านี้อยู่ตรงนี้ประจำครับผม มาทุกครั้งอดแวะไม่ได้
ใช่
ซื้อเป็นของฝากใช่ไหมครับ
ซื้อกินเองส่วนใหญ่
อ๋อส่วนใหญ่ซื้อไปเอง ช่วย ยืนยันความอร่อยของร้าน
เจ้านี้อร่อยใช้ได้เลย
ครับผม
มาซื้อประจำทุกงวด
มาซื้อประจำมาจากที่ไหนครับขอโทษนะครับ
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพอ๋อ
อ่า
โอเค
มาซื้อทีไม่ต่ำกว่า 4-5 โลเลยมั้ง
ครับผมขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับวันนี้ช่อง YouTube นาคบัวก็ขอขอบคุณท่านลูกค้าและแม่ค้า ตลาดปลาตลาดปลาร้าปลาเค็มปลาเกลือ ที่วังเป็ดบ้านวังเป็ดหมู่2ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ขอพรหลวงพ่อช่วยที
อ๋อ
แต่วันนี้ไม่ได้เอาของออกเลยอะเพราะว่ามาป่ะ
จะเก็บร้านกันแล้ว อ๋อเป็นอันนี้ของฝากร้านตัวเองได้เลยครับ
ชื่อเล็กค่ะ
แม่ค้าเล็กนะครับ
แม่ค้าชื่อเล็ก
แม่ค้าชื่อเล็ก
จะซื้อปลาร้ากระจอบมาเจ้านี้หมดเลยนะคะ
ครับผมครับเบอร์โทรอะไรครับ
081 424 6761ติดต่อได้เลยค่ะ
อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามหา
0อีกครั้งหนึ่งครับ
081
เจดีย์
081
เป็นศูนย์
424
424
รวมใจภาชี
6761
6761
จะมีทั้งปลีกทั้งส่ง
เป็นบุญที่ลูกได้มา
มีทั้งปลีกทั้งส่งนะครับสนใจติดต่อกับ
ตั้งนะโมสามจบ
คุณ
ต่อด้วยคาถา
ป้าเล็กเนาะเรียกขออนุญาตเรียกป้าเล็ก
บูชาหลวงพ่อ
ก็เลย
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
ครับผม ครับ
สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
มีทั้งปลากระดี่ปลานวมปลาร้าทอด
ใบสีนี่รับติดคนละครึ่ง
ปัดเป่าความ
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้เนาะ
จนวอนพ่อช่วยดล
ครับเย็บมานานนี่ยังครับ
ให้คนเมตตา
นานแล้วค่ะ
เย็บใบสีมานานแล้ว
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ
ใบสี ทำขวัญนาคใบสี ขึ้นบ้านใหม่ใบสี
ไปสีบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ย
ไหว้ครู
ฝากใจโซโซ
หรือจะทำเป็น
ให้วัดตะโก
รูปเป็นทรงนักสัตว์ปีนักสัตว์ก็ได้เนาะ
แผ่บุญบันดา
ครับผม
สิ่งที่เคยติด
เจ้าพญาครุฑหรือพญานาค
แค่คิดให้ผ่าน ที่
พญาครุฑก็ได้พญานาคก็ได้
ให้ช่วย
โอเค
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข
ก็
ครับ
ฐานะที่
มาวางขายมัน
นี่
ยัง
หลากหลาย
เขาเรียกอะไรชิงช้า
ล้มป่วย
ไอ้พนันเป
เปยวนเปยวน
พ่อ
อย่าเป
โปรดช่วย
ที่ชาวบ้านก็ทำแล้วเขาก็จะเอามาให้วางให้เราขาย
อ๋อเปยวน
ชาวบ้านก็ทำกิน
อันนี้หัวปลาช่อน อันนี้มาจากหมู่บ้านไหน
พุทธชิตา จัสสจา
สุโขทัย
เตนะสัง
อ๋อมาจากสุโขทัย
พระพุทธชิตา
นะครับท่าน
สัพพโส
ผู้ชมที่ดูช่อง YouTube
คุณปิพัง สัพปโต
นาคบัวอยู่ก็อย่าลืมนะครับ
นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม
ร้านต้ม เลือดหมูข้าวมันไก่ก๋วยจั๊บ
สาธุ สาธุ สาธุ
ก๋วยเตี๋ยว รวมทั้งอาหารตามสั่ง ขออนุญาตนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
นี่ครับตลาด ปลาลาปลาเกลือปลา
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
ย่างที่ วังเป็ดนะครับ
สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
หน้าตรงข้ามเยื้องกับมหาวิทยาลัยวิไล
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
ขาย
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ดีไหมครับช่วงนี้
ให้สมคำว่า
คนน้อย
ศิษย์หลวงพ่อร
ปัญหาคือโควิด รอบสอง
วย
แย่กว่ารอบแรกอีกเหรอ
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
ครับ
สิ่งที่เคยติด
มีอะไรจะฝากเชิญชวนท่านผู้
แค่คิดให้ผ่าน
ชมไลฟ์ช่อง YouTube นาคบัวนี้ให้
ที่ฝันวอนพ่อให้ช่วย
มีออนไลน์มีอะไรไหมครับ
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข ฐานะที่ยังหลงโก
ครับเพื่อ
พ่อรวยโปรดช่วย
สู้
นำทาง
อ๋อ เพื่อจะได้โควิดจะได้หายไปเนาะ หายไปจากบ้านเรา ครับนี่เป็นร้านอาหารตามสั่ง ก็มีเมนู ตามนี้นะครับท่านผู้ชม ขาย อาหารตามสั่งนี้ได้นะครับมีก๋วยเตี๋ยวมีหลายอย่างครับ แล้วมีปลาเกลือปลาร้าปลาย่าง จากแม่ค้าบ้านวังเป็ดหมู่2ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับ ขอบคุณมากครับ ท่านแวะซื้อปลาร้าปลาเค็มปลาย่างหรือว่า ใช้บริการอาหารร้านอาหารตามสั่งนี้ก็มีห้องน้ำไว้บริการอย่างสะอาดครับห้องน้ำสะอาดมาก เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ ทางบ้านนะครับที่เปิดช่อง YouTube นาคบัวอยู่
เมื่อรักไร้ค่า หอบช้ำมาที่วัด
ก็หลายร้อย
วาโย
ใช่
นับหลักกิโล
ขอแต่ซื้อเยอะ
มหาวิธี
จ้า
ก็พอได้
ปลดหนี้รักเศร้า
พอได้ไม่ได้ไม่ได้
ริมหาดกระทิงสนามชัยเขตเมืองฉะเชิงเทรา
ก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันแชร์ ช่วยกัน สั่ง ทางออนไลน์ทางโทรศัพท์
แผ่นดิน นาคาเมืองเก่าที่ใครใครเขา
แต่ละเจ้านะครับ เนี่ยนะครับ นี่ปลาแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียว
ต่างมาขอ
แล้วก็
ปลาสลิดปลาช่อนแดดเดียว
พ่อปลด
ปลาดิบปลาช่อนแดดเดียว
พระยาชมพูพ่อปู่น
เป็นปลาลากกล้วยปลา
นะครับ
าค
โลด
มีหลายชนิดครับมีหลายชนิด
า เจ้า
ปลากระดี
วันนี้
แสน
ลำ
มีแต่
คำ
วง
ปลาลากกล้วยยังไม่ได้ทำปลาหลด
ฟ้า ใจมีน้ำตา
ขอปลาลากกล้วย
แต่ปลาหลดต้องเป็นพวกนี้
อันนี้คือลากกล้วยคล้ายๆปลาหลดเนาะ
ปลาลากกล้วย
แฟนลูกที่โค
เป็นปลาลากกล้วย
แต่ปลาหลดจะตัวใหญ่กว่านี้
วันนี้ต้องจบ
จริงๆแล้วมันเหมือนลากกล้วยจริงๆ
เขามีรัก
จ้าเหมือน
เขา
ซ้อนนี่
ลากกล้วย
เข้าใจตั้งชื่อกันเนาะ
ช้ำมาทวงมากร่อน
เคยกินยัง
ไม่เคย
หัวใจร้อนร้อนจุกก้อนน้
แต่เคยกินแต่อะไรท้องปลาจีนเนาะ
ำตา
เด็กเด็กๆมันซื้อไปก็เลย ได้ลองกินดู
ตัวก็เหมือน
อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพ
ห
ร
นังกบถุงละ 20ใช่ไหม
หนี้สิน เงินทองเดือดร้อน
25หนังกบ 25 นะครับปลาย่างนี่
ยังมีแรงผ่อน ยังมีเว
แพ็คที่รัดยางนี่คือ 100ใช่ไหม
ลา
อันนี้ 100อันนี้ 50
แต่เป็นหนี้ช้ำ
อ๋ออันนี้50
ภาพแฟนคบซ้อนมันล้อนชีวา
อันนี้ 50อันนู้น 100 อันนั้นจะ ใหญ่หน่อย
หลวงพ่อปลดหนี้เมตตาได้โปรดนำพาห
อันนี้คือ 50 อ๋อมีตัวคือตัวมันใหญ่ตัวมันเล็กด้วย
ัวใจลูกที กอดรักไม่ได้
นี่ปลา
ก็ขอกอดใจ
ย่างอันนั้นก็คือปลาช่อนใช่ไหมฮะ
ไม่ให้เซโซ
นี่เป็นสวายค่ะ
พลังวายโยเป่าใจเข้มแข็ง
อ๋อปลาสวายครับที่เห็นอยู่นี่
ปลาช่อนจะมากดจะหมดแล้ว
มีแรงใช้
อ๋อที่เห็นอยู่นี่เป็นปลาสวายนะครับแม่ค้าน้ำฝนเขา
นี่รักนี่ช้ำจบแล้วยังเจ็บ
หรือว่า
สวายนี่ 250
ไม่จางสัก
อ๋อปลาย่างถีวาย
ท สาธุหลวงพ่อปลดหนี้
250
ขอบารมี
โหลปลาเกลือ
ลดหนี้น
โหลปลาเกลือต้มใส่
้
ใบมะขามครับ
ำตา
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
นี่โลละ100ค่ะ
อันนี้โลละ100หนึ่งถุง
หัวใหญ่เลย
หนึ่งถุงก็คือ1 โลใช่ไหม
อันนี้ถุงละ35 บาท
อ้าวเหรอ นึกว่า1 โลถุงละ35ครับท่านผู้ชมถูกมากเลยครับ รับประกันอร่อย จากแม่ค้าน้ำฝน ตลาดปลาลาปลาเกลือปลาแดดเดียวที่วังเป็ด เยื้องๆกับวิไล
อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำต
วิไลเทคนิค
เทคนิค
าเวลาขอพ
อะไรบริหาร ธุรกิจ
บริหารธุรกิจ
ร
และเทคโนโลยี
หนี้สิน
และ
อะไรเนี่ย
เงินทองเดือดร้อน
เทคโนโลยีนะครับที่ย้ายมาจากในเมืองมาตั้งอยู่ที่
ยังมีแรงผ่อน
สพ
ยังมีเว
ตีนสะพานวังเป็ดหรือว่าสวพเก่านะครับท่านผู้ชม
ลา
สวพเก่า
แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันหลอนที่ว่า
ครับนี่ครับตลาดใหญ่โตมากครับ ตรงนี้
หลวงพ่อปลดหนี้เมตตา
มีประมาณ 6-7 ล้าน
ค้าเขาปิดร้านกัน้มั่งนะ
ได โปรดนำพาหัวใจลูกที
ส่วนใหญ่ก็จะปิดเพราะว่า ช่วงโควิดรอบสองนี่กระทบกระเทือน
กอดรักไม่ได้ ก็ขอกอดใจ
แย่มากกว่า
แย่มากเลย
ไม่ให้เซ
นะครับ
โซ
น่าสงสารนะครับแม่ค้า
พลังวายโยเป่าใจเข้มแข็ง
หลายๆท่านบ่นกันอุบเลยท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นะครับนี่ครับ
มีแรงใช้
เนี่ยแม่ค้ายืนกันเป็นแถว
นี่รักนี่ช้ำ
บอกว่า ขายไม่ค่อยดีวันๆมีรถประมาณ
จบแล้วยังเจ็บไม่จางสัก
4-5 คันที่แวะจอด
ที
ผิดกับเมื่อตอนที่ยังโควิดยังไม่มานั่น
สาธุหลวงพ่อปลดหนี้ ให้ลูกคนนี
รถ จอดวันหลายสิบคันเลยครับ
้ ปลด
ครับก็ช่วย
หนี้น้
แม่ค้า
ำตา
สั่งอาหารสั่ง ปลาเกลือปลาล้าปลาแดดเดียวปลาย่างนี่ได้นะครับทางออนไลน์ กับเบอร์โทรที่แต่ละร้านละร้านที่เขาให้มาครับ ครับวันนี้ช่อง YouTube นาคบัวก็ขอขอบคุณแม่ค้าทุกคนและขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง YouTube อยู่ขณะนี้วันหน้านะครับพบกับ คลิปใหม่ๆคลิปกับอาชีพอื่นๆตลาด ที่ผมจะพาไปอีก ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ